สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอูมีซูบัยฌะห์ เจะโด รหัสนักศึกษา 6204011966 นะคะ อาจจะมาสรุปคลิปที่2จากที่ได้อ่าน ในหน้า 51 ถึง 99 ก็คือประเด็นแรกก็คือการแค่เราเปิดใจ แค่เราเปิดใจในที่นี้ก็คือ เราเปิดใจในสิ่งที่เรา ไม่เข้าใจแล้วก็มีความอคติมาก่อน พอเราเปิดใจตรงนี้มันจะทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราคิด สิ่งที่เราคิดว่าเราทำไม่ได้ เรารู้สึกว่า มันไม่มีคุณค่าอะไรกับตัวเราเลย แต่เป็นเพราะว่าเราปิดใจเราก็เลยไม่เห็นตรงนั้น พอแค่เราลองเปิดใจดู ลองเปิดใจ มันก็จะทำให้เราประสบความสำเร็จแล้วเราเห็นสิ่งเหล่านั้นเป็น สิ่งที่ น่าค้นหาแล้วก็มันทำให้ สิ่งเหล่านั้นเป็นประโยชน์กับตัวเรา เช่นรุ่นพี่หลายๆจากตัวอย่างคือรุ่นพี่หลายๆคนเขา มีความอคติต่อการเรียนใน หัวข้อ MT Model แล้วก็มีความอคติต่ออาจารย์ผู้สอนต่อวิชาที่เรียนเขารู้สึกว่า เหมือนรุ่นพี่ที่ออกฝึกสอนเขาต้องมาปรับ การเรียนการสอนที่มันแตกต่างจากที่เขาเคยเรียนตั้งแต่เด็ก พอเขาต้องมาปรับเปลี่ยนเป็นระบบการสอนที่แบบใหม่เขารู้สึกไม่คุ้นชินกับระบบนี้รู้สึกมันยาก รู้สึกว่าทำแล้วมันไม่ work อันที่จริงแล้วก็คือเรายังไม่เข้าใจประเด็นที่ ไม่เข้าใจในประเด็น ตรงนั้นมากเพราะว่าถ้าเราลองเปลี่ยนวิธีการสอนที่เรา ครูเป็นใหญ่เปลี่ยนจาก ครูเป็นใหญ่คือ ให้เด็กเป็นศูนย์กลางแล้วก็เรามีหน้าที่แค่ช่วยบอกว่าอันไหนควรทำอันไหนไม่ควรทำ แต่ เรายังชินกับระบบการเรียนเก่าก็คือ เรามีหน้าที่แค่เรียนหรือเรามีหน้าที่ทำตามคำสั่งของครูเท่านั้นถ้าเราออกความคิดเห็นที่แตกต่างจากครูเราก็จะโดนลงโทษ เหมือนเด็กที่ไม่ตั้งใจเรียนเราก็จะไปตีเด็กที่ไม่ทำการบ้านแบบนี้เราก็จะไปตีเขาแทนที่เราจะไปถามเหตุผลว่าทำไมเด็กถึงทำไมหนูไม่ทำการบ้านเพราะอะไรถ้าเราถามเหตุผลนักเรียนตรงนี้เราอาจจะได้คำตอบที่ คำตอบที่เรารู้สึกว่า เราไม่กล้าที่จะลงโทษเขา เพราะว่าบางทีเด็กอาจจะไม่มีสมาธิในการทำการบ้านที่บ้านก็ได้อาจเกิดจากครอบครัวที่เขาไม่สมบูรณ์ หรือมีอาการป่วยช่วงเวลากลางคืนอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็พอเราได้เปิดใจเหมือนการเปิดใจก็มันเป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะว่าการที่เราได้ต้องอยู่ร่วมกับผู้อื่น เราก็จะมีนิสัย เราก็จะเจอผู้คนมากมายที่มีนิสัยต่างกัน แต่ถ้าเราหรือสถานที่ที่เราอยู่นั้นมีระบบการบริหารของเขามันต่างจากที่เราเคยเจอ แต่ถ้าเราไม่ลองเปิดใจไม่สามารถปรับไปอยู่ในตรงนั้นได้ มันทำให้ตัวเราของเราเนี่ยอยู่ได้ลำบาก แล้วก็จะเป็นที่ไม่พอใจของผู้อื่น แต่ถ้าเราลองเปิดใจมันก็จะทำให้เราสามารถอยู่ในองค์กรนั้นได้ดี แล้วก็ทำให้ตัวรู้สึกไม่เครียด และรู้สึกว่าเราไม่เป็นปัญหากับผู้อื่น เสร็จแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือที่ชอบคือการเป็นครูที่ดีก็คือต้องมีลักษณะสองอย่างคือการสร้างบรรยากาศในชั้นเรียนเชิงบวก แล้วก็การจัดกิจกรรมที่ผู้เรียนเป็นมีส่วนร่วมก็คือการจัดการสร้างบรรยากาศชั้นเรียนที่เป็นบวกคือเป็นสิ่งสำคัญมากก็คือถ้าสมมติว่าเราเข้ามาสอนปุ๊บเราทำหน้าบูดใส่นักเรียนมาเข้าห้องปุ๊บเราด่านักเรียนเลยด่าเด็กเราตะคอกใส่เด็กแล้วก็เราหน้าบุกเราเน้นแต่สอนเน้นแต่เนื้อหามันจะทำให้เด็กรู้สึกไม่อยากฟังจากไม่อยากเรียนแล้วก็รู้สึกน่าเบื่อรู้สึกไม่ชอบหรืออคติกับตัวเราเลยแต่ถ้าเราเข้ามาสอนปุ๊บเราสร้างบรรยากาศในชั้นเรียนที่เป็นเชิงบวกก็คือการทักทายนักเรียนที่แปลกใหม่เช่นการให้นักเรียนร้องเพลงการให้นักเรียนได้บอกสิ่งที่เราภูมิใจที่สุดในตัวเองคืออะไรแล้วก็ได้ทำกิจกรรมหรือเกมก่อนเริ่มเรียนทำให้นักเรียนที่รู้สึกง่วงและรู้สึกเพลียจากหรือเครียดจากภาวะที่บ้านทำให้เขารู้สึกผ่อนคลายรู้สึกว่าโรงเรียนเนี่ยเป็นที่ปลอดภัยสำหรับเขาซึ่งมันเป็นสิ่งสำคัญมากในการสร้างบรรยากาศในห้องเรียนที่เป็นบวกแล้วก็อันที่สองคือการจัดกิจกรรมที่ผู้เรียนมีส่วนร่วมก็คือการที่เราจะสอนหรือให้นักเรียนทำอะไรสักอย่างเป็นการที่ให้การที่เราให้เขาเป็นคนตัดสินใจเองเรามีหน้าที่แค่แนะนำหรือให้คำปรึกษากับเขามันทำให้เขารู้สึกมารู้สึกอยากจะเรียนรู้มากขึ้นเพราะเขารู้ตัวดีว่าเขาชอบสิ่งไหนและเขาจะทำสิ่งไหนและเขาถนัดสิ่งไหนมันจะทำให้ผลงานในแต่ละชิ้นออกมาสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นไม่ใช่ แต่ถ้าเราได้ให้ทำในสิ่งที่ ให้เป็นเอาตัวเราเป็นหลัก บางที ถึงแม้ว่าผลงานจะออกมาดีแต่บางทีเด็กนักเรียนก็รู้สึกในระหว่างที่เขาทำกิจกรรมตรงนั้นเขาอาจรู้สึกกดดันรู้สึกเครียดไม่รู้สึกไม่พอใจแล้วก็เหมือนทำไปผ่านๆเพื่อไม่ให้ครูดุหรือว่าอยากได้คะแนนแต่ว่า พอดูจากองค์รวมจริงก็คือเด็ก ไม่เห็นคุณค่าในสิ่งที่ตัวเองทำเลยแต่ถ้าหากเราให้เด็กเป็นศูนย์กลางในการจัดกิจกรรมก็คือให้เขาคิดตามที่เขาต้องการมันจะทำให้เขาได้โชว์ศักยภาพของเขามากขึ้นแล้วเราจะได้รู้ว่าพฤติกรรมของเด็กแต่ละคนเนี่ยเขามีความชอบยังไงเราจะได้ ประเมินหรือ ไปพัฒนาเพื่อให้การสอนการเรียนการสอนของเราเนี่ยพัฒนามากยิ่งขึ้น แล้วก็ อีกจากนอกจากนี้แล้วก็ยังมีตัวอย่างของการสอนของรุ่นพี่ ที่ในคลิปก็คือสิ่งที่ประทับใจก็จะมีรุ่นพี่หลายคนแต่ขอยกตัวอย่างคือรุ่นพี่ที่เขาสอน วิชาอังกฤษที่เขาเล่านิทานเกี่ยวกับกระต่ายเขา จะเห็นได้ว่าเทคนิคการสอนของเขาก็คือเขาใช้นิทานเป็นหลักเขาจะไม่ใช้แบบเหมือนท่องจำว่า cat แปลว่าแมว Tiger คือเสือเขาจะไม่ให้นักเรียนท่องจำแบบนี้เขาแต่ว่าเขาจะใช้ตัวละครในการเล่านิทานแล้วก็จะให้ พอ เวลาเขาเล่านิทานเป็นตัวละครเขาก็จะพูดชื่อเป็นภาษาอังกฤษเด็กก็จะดูจากภาพก็จะรู้ว่าtiger คือเสือโดยที่เราไม่ต้องแปลให้เด็ก รู้ว่า tiger คือเสือ lion คือสิงโตอะไรแบบนี้เขาสามารถเรียนรู้ผ่านตัวละคร ของการ์ตูนได้เลยแล้วก็นอกจาก เขาจะได้รู้คำศัพท์แล้วเขาก็จะได้ ความรู้หรือ แนวคิดตรงนั้นเอาไปใช้ในชีวิตของเขาคือรุ่นพี่เขาก็ได้แต่นิทานจากประสบการณ์โดยจริงของปัญหา ดูจากปัญหาในชั้นเรียนของ นักเรียนตอนนั้นก็คือนักเรียนจะไม่มีส่วนร่วม ในการทำกิจกรรมเท่าไหร่นักเรียนชอบทำเป็นแก๊งของเขาซึ่งตรงนี้ก็คือ รุ่นพี่ก็รู้สึกว่าตรงนี้มันเป็นปัญหาเพราะเวลาเราไป ให้อีกคนไปอยู่ที่ไม่ใช่เพื่อนที่เขาของเขาสนิทเขาก็จะมีปัญหามันทำให้การเรียนรู้สึก การเรียนการสอนมันดูยากเขาก็เลยใช้นิทานเนี่ยเพื่อปรับทัศนคติเด็กก็คือการเล่านิทานเกี่ยวกับ กระต่ายเลือกกินก็คือ ชอบเลือกกิน พอเวลา ถึงแม้ว่าจะเจอปัญหาอะไรก็ไม่ยอม กินอะไร เหมือนไม่อยากเปลี่ยนพฤติกรรมของเขา คือเขารู้สึกว่าเขาชอบอันนี้เขาก็ต้องกินอันนี้ พอถึงเวลาไม่มีอาหารเขาก็ต้องอดตาย มันก็เหมือนปัญหาที่ห้องเรียนนั้นก็คือเหมือนเขาไม่อยาก ลองเปลี่ยน หรือไม่อยากเปลี่ยนสิ่งที่เขา เคยมีความรู้สิ่งที่เขารู้สึกว่า สิ่งที่เขาคิดว่าสิ่งตอนนั้นเขา สิ่งที่เขาเป็นอยู่เขาไม่อยากเปลี่ยนเขารู้สึกว่าเขาทำดีอยู่แล้วแต่พอได้มาลอง ฟังนิทานที่ รุ่นพี่เล่าก็คือเด็กสามารถเปลี่ยนพฤติกรรมและทัศนะของคติของเขาได้เลยเพราะว่าเขา รู้แล้วว่าถ้าเขาทำไม่อยาก ทำตัวแบบนี้เขาก็จะกลายเป็นเหมือนกระต่ายคนนั้น ที่สุดจุดจบของเขาก็จะเป็นแบบไหนซึ่ง เขาไม่ ซึ่งเป็นการ ซึ่งมันพิเศษมากก็คือการที่เราสอนโดยที่เราไม่ต้องไปดุไม่ต้องไปว่าหรือไม่ต้องไปเข้าไปถามเด็กทีละคนว่าทำไมทำไมทำไมเราแค่เล่านิทานแล้วก็สอดแทรก ความคิดตรงนั้นไปแล้วเหมือน สอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมตรงนั้นไปแล้วก็ให้เด็กเรียนรู้เองโดยที่เราไม่ต้องไป จี้ไม่ต้องไปดุไปด่าอะไรเขาเขาสามารถปรับพฤติกรรมของเขาได้ซึ่ง ในฐานะที่เราเป็นครูเรารู้สึกว่าเราก็รู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่เราประสบความสำเร็จกับนักเรียนมากก็คือ การประสบความสำเร็จของนักเรียนมันไม่ใช่อยู่ที่เกรดแต่เขาคือการที่เขาสามารถเอาความรู้ที่เราสอนตรงนั้นไปประยุกต์ใช้ในชีวิตของเขาได้ก็คือ มันก็ตรงนั้นแหละเขาเรียกว่าความสำเร็จของ สำหรับครูผู้สอนและตัวนักเรียน แล้วก็ นอกจากนี้ก็คือ การที่ อาจจะมีตัวอย่างของ ที่อาจารย์ได้สอนออนไลน์แล้วก็อาจารย์ให้หัวข้อเกี่ยวกับ ฉัน คุณเหมือนคุณให้เราบอกคุณค่าของตัวเองว่าเรามี คุณค่ายังไงเรามีข้อดียังไงคือแล้วก็ จากนั้นเพื่อนในห้องก็คือจะส่งว่าฉันเหมือนฉันสวยฉันเก่งอะไรแบบนั้นมันจะทำให้บางให้เรารู้สึกว่าเราก็มีคุณค่าในตัวเองนะเราไม่ได้แย่ขนาดนั้นเหมือนบางคนเขาจะ เหมือนเราอยู่ในสังคมที่มันใหญ่เราก็ชอบไปตัดสินว่าทำไมเขาคนนั้นสวยจังทำไมเขาเรียนเก่งจังทำไม เขารวยทำไม ทำไมเขามีทุกอย่างแต่ทำไมเราไม่มีเราชอบไปเปรียบเทียบตรงนั้นทำให้เรารู้สึกไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง พอ ได้เห็นพอเราได้พิมพ์ออกมาว่าเรามีอะไรดีๆตรงนั้นทำให้เรารู้สึก ว่า บางทีเราก็ไม่ควรเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเพราะว่าสิ่งที่เราเห็นไม่ใช่ทุกอย่างในตัว ในตัวเขาเป็นเขาอาจจะมี ข้อบกพร่องอย่างอื่นหรือเขาจะมีปมอะไรก็ได้แต่เขาไม่ได้เปิดเผยกับเราตรงนั้น พอเราสามารถแก้เราเห็นคุณค่าในตัวเองแล้วเราก็จะไม่เอาตัวของเราเนี่ยไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเพื่อที่จะมาทำให้ตัวของเราดูแย่แล้วก็ไม่รู้สึกไม่สบายใจ แล้วก็ การ นอกจากนี้ก็คือการ ที่ครูที่ เหมือนการจัดการเรียนการสอนที่เป็นสามขั้นก็คือการขั้นนั้นขั้นสอนแล้วก็ขั้นสรุปขั้นนั้นขั้นนำก็ให้นักเรียนทำ กิจกรรมที่เป็นเชิงบวกก็ขั้นสองก็จะมี สอนนักเรียนที่ตามที่เราตามแผนแล้วก็ขั้นสรุปคือสรุปสิ่งที่เราได้เรียนรู้ว่ามีอะไรบ้างซึ่งมันก็จะแตกต่างกับ การสอน ในวิชาทั่วไปคือในวิชานี้คือเขาจะมีสอดแทรกเกี่ยวกับ M-Chip Model เกี่ยวกับทักษะชีวิตแล้วก็ทำ เกี่ยวกับ สิ่งที่ให้เราได้เห็นคุณค่าในตัวเองด้วยว่า เรามีคุณค่ายังไง อย่างเช่น ที่ครูให้นักเรียนเล่าความปมในใจของตัวเอง ในวัยเด็กก็คือในวัยเด็กว่าเรามีปมยังไงแต่ในที่นี้ก็คือมันไม่ใช่การไปให้การที่เราไป ให้การที่เราพูดแล้วก็ไปประจานให้เพื่อนฟังแต่ การก็คือมัน แต่ สิ่งที่อาจารย์ให้เราเล่าก็คือการที่จะให้คนอื่น มาช่วยแก้ปัญหาปมในตัวเรา เช่น บางคนอาจจะมีปมเรื่องครอบครัว ความรุนแรงในครอบครัวเขาก็ได้เล่า เหมือน พอเขาได้เล่าปุ๊บมีเพื่อนบางคนก็ให้กำลังใจเขาให้วิธีการแก้ปัญหากับเขาทำให้ตัวของเขาเนี่ยรู้สึกปลอดภัยและรู้สึกว่าสิ่งที่เขาเจอเนี่ยมันก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นก็ยังมีคนที่ถึงแม้ว่า เราจะเจอกับเราจะโดนสิ่งคนที่เรารู้สึกเราว่าเรารักที่สุดมาทำร้ายร่างกายแต่ก็ยังมีคนอื่นที่เขา ก็ยังเห็นคุณค่าในตัวเราแล้วก็เรารู้สึกว่ามันก็ไม่ใช่แค่ตัวเราคนเดียวที่เจอแบบนี้คนอื่นก็ยังเจอบางทีก็บางคนยังหนักกว่าเราอีก ทำให้ เรารู้สึกว่า เรามีพลังและก็กำลังใจมากขึ้นในการใช้ชีวิตแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการแก้ปัญหาที่สร้างสรรค์ก็คือการแก้ปัญหาแล้วก็การสามารถ อะไรนะ การ วิธีการแก้ปัญหาที่สร้างสรรค์แล้วก็แก้ปัญหาตรงจุดก็คือเราก็ต้องเหมือนถ้าเราเจอปัญหาอะไรต่างๆเรา เหมือนเช่นทำไมแม่ซื้อ โทรศัพท์ให้น้องทำไมไม่ซื้อโทรศัพท์ให้เราแทนที่ บางคนเขาอาจจะไปงอนแม่ว่าเพราะว่าแม่รักน้องลำเอียงแต่ถ้าหากว่า เราเปลี่ยนตรงนั้นเป็นไปถามแม่โดยตรงว่าทำไม ไปถามคุณแม่ว่า ทำไมแม่ซื้อให้น้องทำไมไม่ซื้อให้เราเราอาจจะได้คำตอบที่ มันไม่เหมือนที่เราคิดก็ได้แม่คิดว่าโทรศัพท์ของเราตอนนี้ก็ยังไม่ได้พังแต่ของน้อง พังแล้วหรือไม่ก็น้องยังไม่เคยมีโทรศัพท์ก็เลยซื้อให้น้องมันซึ่งพอเราใช้วิธีนี้แล้วเราก็จะทำให้มันก็จะทำให้ตัวของเราเนี่ยกับแม่จะได้ไม่มีปัญหาแล้วก็เราสามารถอยู่ในครอบครัวได้ อย่างมีความสุข แล้วก็ นอกจากนี้แล้ว ก็สรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้รวมในวันนี้ก็คือการรู้จัก การเปิดใจการรู้จักเปิดใจให้ตัวเองรู้จักเปิดโอกาสแล้วก็ เปิดใจ เปิดใจ สิ่งที่เราคิดว่าเราทำไม่ได้แล้วก็ ยอมรับสิ่งที่ เหมือน ยอมรับที่สิ่งที่ ระบบหรือระบบสิ่งใหม่ๆเช่น อย่างเช่น เราเคยชินกับการอยู่ การสอนที่แบบเดิมพอในยุคสมัยที่เปลี่ยนไปมีระบบการสอนที่แบบใหม่เราก็ควรที่จะปรับเปลี่ยนหรือพัฒนาตัวเองให้ทันกับยุคสมัยแล้วก็สถานที่ที่เราเจอแล้วก็อย่างนึงก็คือการที่เราสามารถ พอเวลาเรามีปัญหาก็คือเราสามารถแก้ไขปัญหาอย่างสร้างสรรค์เรา แก้ไขความเครียดอย่างถูกต้องมันจะทำให้ตัวของเราเนี่ย เห็นคุณค่าของตัวเองแล้วรู้ไม่อยากทำร้ายร่างกายคือบางคนอาจถ้ามีภาวะความเครียด แล้วไม่สามารถแก้ไขปัญหาหรือควบคุมความเครียดนั้นได้ก็จะไปโทษคนอื่นหรือทำร้ายร่างกายถึงขั้นฆ่าตัวตายอันนี้มันก็ไม่คุ้มกับชีวิตเพราะว่า เราก็ในชีวิตของเรามันก็ต้องมี ชีวิตของเราเราก็ยังต้องเจอสิ่งดีๆ เราก็ยังต้องบางทีเราก็ สามารถเจอสิ่งดีๆมากกว่าสิ่งไม่ดีก็ได้เราก็อย่าไปเพิ่มตัดสินหรือไปเครียดกับปัญหามากเกินไป นะ นอกจากนี้ก็คือ การให้เกียรติคนอื่นเพื่อจะทำให้ตัวของเราเนี่ย ไม่เป็นปัญหาแล้วก็เป็นคนที่ คนอื่นรักแล้วก็เคารพอีกด้วยค่ะ ก็มีแค่นี้ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ